ทีนี้เมื่อกี้ถามผมใช่ไหมอะไรเท่าไหร่
ฮะ
ไอ้5โซนไอ้ 5 pace เนี่ย
ฮะ อ่า
5 pace เนี่ยต้องให้ความสำคัญกับ pace medium pace slow pace กับ medium pace มากที่สุด 85% VCR กับ 90% VCR
ครับ
มากถึง 60-70% ของ total mileage ต่อสัปดาห์
อืม
สมมุติเรามี total mileage ต่อสัปดาห์อยู่ 50 กิโลเมตร เราก็ต้องวิ่ง pace 85% กับ pace 90% เนี่ยประมาณ
ครับ
30-35 กิโลเมตรต่อสัปดาห์
อืม
ที่เหลือก็ลงมาเป็นพวก regeneration
อ๋อ
แล้ว 10%ขึ้นไปเป็นพวก fast continuous run หรือ tempo ยังไม่ต้องไปยุ่งกับ interval
อ๋อยังไม่ต้องยุ่งกับ interval
ไปยุ่งทำไมอ่ะ
อืม
เพราะการเรียนโค้ชของผมเนี่ยผมเรียนจากนักวิทยาศาสตร์ ผมเชื่อในวิทยาศาสตร์ เวลาซ้อมเนี่ยวิทยาศาสตร์บอกไว้ตรงไปตรงมา เขาทำการวิจัย เมื่อไหร่ก็ตามที่กรดแลคติกเกิดขึ้นในกล้ามเนื้อ
ฮะ
7 มิลลิโมล เมื่อนั้นไมโตคอนเดรียตาย 3%
อ๋อมันก็เสียเวลาสร้างเบรดมา
aerobic base หายหมดเลย
หายหมดเลย
เพราะว่าเวลาที่เราจะผลิตพลังงานแบบแอโรบิกมันผลิตที่ไมโตคอนเดรียนี่แหละ
ฮะ อ่า
นะออกซิเจนก็ไปแลกเปลี่ยนในระดับเซลล์ที่ไมโตคอนเดรีย แล้วก็สังเคราะห์พลังงานแบบสังเคราะห์ ATP CP สารพลังงานออกมาแบบแอโรบิกให้เราใช้ก็ที่ไมโตคอนเดรีย ทีนี้พอคุณเข้า interval เยอะ
ครับ
พอคุณเข้า tempo เยอะ
ครับ
ช่วงแรก ๆ คุณจะดีขึ้นอย่างใจหาย แต่คุณจะไป
อืม
stuck อยู่อย่างนั้น
อ่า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 
แล้วไปไหนไม่รอดหลายคนจะเกิดสภาวะแบบนี้นานมากเป็นปี2ปี เคยวิ่งขึ้นไปอย่างดีเลย แล้วก็ยังเข้าโปรแกรมซ้อมเหมือนเดิม ผลปรากฏว่ามันแย่ลงแย่ลงแย่ลง
ฐานมันไม่
aerobic base มันพัง
ฐานอ๋อ aerobic base มันพังอื
aerobic base มันพัง
ม
นั่นแสดงว่าเรามีวัตถุดิบ แต่เราเอาวัตถุดิบ ไปป้อนโรงงานไม่ได้โรงงานพัง
แล้ว VO2 max มันต้องซ้อมประมาณเท่าไหร่ครับไอ้พวกโซนสูงสูงโซนห้าโซนอะไรเงี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ของ
โซนสูงๆเหรอฮะ ผมไม่ได้บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องซ้อม interval นะครับเมื่อกี้ผมก็บอกเต้ยวิ่ง
ครับครับ
interval เป็น1,000เมตร10 เที่ยวใช่ไหมครับ
ฮะ ใช่ฮะ
ที่ 320 เต้ยวิ่ง
ฮะ
3.17 3.18 พัก
ครับ
3 นาที interval สำคัญครับ แต่ต้องรู้ว่าจะเอาที่ interval มาใช้เมื่อไหร่
อืม
นักวิ่งใหม่ทำ interval ดี เพราะว่าหัวใจมันยังไม่พัฒนา หัวใจยังไม่แข็งแรง interval จะกระตุ้นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวใจ
ครับ
ทำให้หัวใจเราบีบเลือดได้แรงขึ้น
อ่า
นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของความสามารถด้านแอโรบิก
ฮะ
interval จะทำให้ปอดขยาย เพราะเราจะเหนื่อยหนัก เวลาวิ่ง interval ถูกไหมฮะ ปอดก็จะขยายขึ้น แต่ interval ไม่ส่งผลต่อไมโตคอนเดรีย เพราะฉะนั้นเราทำ
อ๋อ
interval สักพักหนึ่งหัวใจแข็งแรงดีแล้ว หัวใจก็จะมี limit ของการพัฒนาการเกิดขึ้น หัวใจพัฒนาได้ 50% ปอดพัฒนาได้ 20% พอมันพัฒนาถึง 50% และพัฒนาถึง 20% แล้วเนี่ย มันไปต่อไม่ได้ เพราะถ้าหัวใจคุณพัฒนาไปเกิน 50% คุณเสี่ยงตาย เพราะคุณจะมีสภาวะหัวใจโต
โต
โดยเฉพาะหัวใจห้องล่างซ้ายเนี่ยผมมีสภาวะนี้อยู่เนี่ย ผมเข้า interval เยอะเวลาซ้อมสมัยก่อน
เราก็เลยไปเก็บเบส
เราก็ต้องเก็บ base ไอ้ตัวนี้มันหมดแล้วนี่ ก็ต้องไปเก็บ base ไอ้ตัว base เนี่ยการวิ่งที่ 85% ถึง 90% VCR เนี่ย มันทำให้เกิด การเพิ่มขึ้นของปริมาณไมโตคอนเดรียในเซลล์ muscle cells มีไมโตคอนเดรียเพิ่มขึ้น
พลังงาน
และไมโตคอนเดรียเพิ่มขึ้นได้ถึง 500%
โอ้
เพราะนี่คือโซนการซ้อมใหม่ที่นักวิ่งชั้นนำของโลกกลับมาทำกัน
โซน
โซน 85-90% โซนที่เพิ่มปริมาณไมโตคอนเดรีย
85 90 85 ถึง 90% ของ VCR
ใช่
นะครับไม่ใช่ 85 ถึง 90% ของ heart rate max heart rate นะครับ
ความ
<laughs>
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ก็ 85-90% VCR ซึ่งอัตราการเต้นชีพจรจะอยู่ระหว่าง100
เดี๋ยว
130 ถึง 150
แม้ว่าคนนั้นจะ max heart rate สูงก็ตามก็ไม่สน
ถ้า max heart rate สูงอาจจะบวก 10
อ๋อเพราะอย่างผมเนี่ย max heart rate ผม193
ผมรู้ ผมก็เป็น
มันก็เลยจะต้องบวกใช่ไหมฮะ
ใช่ มันก็เลยต้องบวกไป 10% 10 beat
ก็เราก็ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องไปกลัวฮะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราซ้อมเนี่ย เราก็สามารถเช็ค pace ใช่ไหมครับ VCR pace heart rate zone เขาเรียกอะไร ค่า PRP
อ่า
ค่าความเหนื่อย
ฮะ
ทั้ง 3 ตัวเนี่ยต้องประกอบกัน
โอเค
ไม่ใช่คุณเช็คเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คุณสนแต่เรื่อง pace อย่างเดียวคุณไม่สน
ประมว
heart rate
ลว่าจริงๆมันเข้มข้นแค่ไหนถูกโซนหรือไม่
ประมวลผลทั้งหมด ใช่ ใช่ บางคน170เหนื่อยเกือบตาย
ก็ต้องลด
ของพี่หนุ่ม170พี่หนุ่มยังสบาย
อย่างตอนแข่งผมจะ165ผมก็อยู่ประมาณเนี้ย
ก็อยู่ใน comfort zone
นะอยู่ ทีนี้มันมีคำหนึ่งที่ได้ยินกันบ่อยมาก mileage
mileage
weekly mileage
weekly mileage ครับ
เป็นอาจารย์ใช้ เวลาหรือระยะทาง
จริงๆ มันสามารถคำนวณได้ทั้งสองอย่าง
ครับ
ทีนี้คำว่า mileage เนี่ย พวกเราต้องเข้าใจให้ดีเลยนะครับ
ฮะ
เราไปคำนวณ mileage แล้วเราพยายามซ้อมตาม mileage ของ elite
ฮะ
elite วิ่ง 160 เราก็จะวิ่ง 160 elite วิ่ง
ฮะ
160 เขาวิ่งกี่ชั่วโมงครับ
แป๊บเดียว
แล้วเราอ่ะ
แต่โอ้โหนานมาก
นั่นแสดงว่าคุณซ้อมกับเขามากกว่าเขาเยอะมากเลย
ใช่ฮะ
ทรมานร่างกายมากกว่าเขาเยอะเลย
พัง
เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มต้นจริงๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับ mileage ของ elite หรือจะไปเทียบ mileage กับคนอื่น
อืม
เอาเวลาก่อน
เวลาเป็นหลัก
เวลาครับ เอาเวลา สมมุติว่าสัปดาห์หนึ่งเราจะซ้อมกี่ชั่วโมงเดีย
สมมติวันละชั่วโมง
วันละชั่วโมง
ทานพอไหมฮะ
พอ
มาราธอนพอไหมฮะ วันละชั่วโมง
วันละชั่วโมง แต่อาจจะต้องมีชั่วโมงครึ่งบ้าง รวมๆแล้วประมาณ7ถึง 8ชั่วโมงต่อสัปดาห์
10 7 ถึง 8 ชั่วโมงต่อสัปดาห์สำหรับมาราธอน
แล้วก็มีหลาย pace ด้วย
พอใช่ไหมฮะสำหรับมา
อ๋อ
พอโอเค ขอให้ซ้อมเถอะ
อ๋อ7 ถึง 8 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
<laughs> ครับ
แล้ววันนี้เราวิ่ง 90 นาที
ครับ
ความเร็ว SCR Slow Continuous Run 85% VCR 90 นาที
อ่า
ถ้าเราใหม่ๆก็ 60 นาที 60 ถึง 90 นาที พอเราซ้อมมาสักพัก
อันนี้อาจารย์ดู VCR อาจารย์ดู VCR เป็นหลัก
VCR เป็นหลัก
แล้วประกอบกับ feeling
ประกอบกับ feeling
RPE score
ใช่ RPE
ประกอบกับ heart rate ด้วยไหมฮะ หรือ
ดูทั้งหมด
ดูทั้งหมดโอเค
ดูทั้งหมด ไม่ดูตัวใดตัวหนึ่ง
ครับ
เพราะผมเนี่ย ผมเวลาจ่ายโปรแกรมซ้อมเนี่ย ผมจ่ายค่า VCR เป็นหลักก่อน
โอเค
เสร็จแล้ว พอพี่หนุ่มไปวิ่ง พี่หนุ่มบอกผมว่า อาจารย์ครับ ไอความเร็ว medium continuous run เนี่ย ที่ 90% VCR เนี่ย ปกติมันต้อง 150 แต่ของผมไป 170 เลยครับ ผมก็จะสั่งพี่หนุ่มพี่หนุ่มถอน
อืม
pace
โอเค
ถอน pace ให้ช้าลงกว่านั้น
อ่ะ
เพราะ adaptation จริงๆ มันไม่ใช่เกิดจาก pace adaptation จริงๆ มันเกิดจากหัวใจพี่
ความหัวใจอ๋อโอเคเข้าใจ
เพราะมันเป็น
จริง
intrinsic feedback กับ external feedback intrinsic feedback คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเรา adaptation เกิดขึ้นในตัวเรา
pace มันเป็นมายา แต่ความ
<laughs> ความเป็นจริงอยู่ในตัวเรา
heart rate ความเหนื่อยอะไรเงี้ยเป็นคือของจริง
ใช่ pace มันคือนามธรรม
ใส่รองเท้าดีหน่อยก็วิ่งเร็ว
ใช่ pace มันคือนามธรรมฮะไอ้รูปธรรมคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตัวเราเนี่ย
โอ้ผมชอบมากเลย
อัตราการเต้นชีพจรเท่าไหร่ ซึ่งปกติแล้วง่ายสุดเนี่ยการรับวัดระดับความเหนื่อยของ aerobic training เนี่ย
ฮะ
เราก็ใช้อัตราการเต้นหัวใจเป็นหลัก
อื
ในหลักการทางด้านวิทยาศาสตร์
ม ครับ
ส่วนไอ้การไปหาค่าlactate threshold LT maximum lactic steady state หาค่า VO2 max นั่นเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่จะพยายามรู้ว่าไอ้ heart rate ระดับเนี้ย
อืม
ไอ้ร่างกาย adaptation ระดับเนี้ยแม่งอยู่ pace ไหน
จริงมันเรื่องของใจเราแหละ มันอยู่กับตัวเรา
<laughs> มันอยู่ในตัวทั้งหมดนะ
ไอ้ตัวนั้นเป็นตัวเลขที่
เออ
พยายามจะอธิบาย
ใช่ แต่ที่เรื่องเป็นเรื่องที่น่าแปลกคืออะไรไหมครับพี่หนุ่ม นักวิ่งทั้งหมด รวมทั้งโค้ชไม่ค่อยพยายามเรียนรู้เรื่องร่างกาย
อืม
แต่กลับเรียนรู้วิธีการฝึกร่างกาย
อืม
เข้าใจไหม
อ๋อโอเคผมเข้าใจละ
คุณหาวิธีการฝึกต้อง lactate threshold เท่านี้ต้องเข้า
อ่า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 
interval ต้องเข้า fartlek ต้องเข้าnegative run ทุกคนรู้เรื่องพวกนี้หมดเลย
ฮะ
ยกเว้นเรื่องร่างกายไม่รู้ ทั้งที่คุณกำลังทั้งหมดที่คุณทำอยู่กำลังทำกระทำกับร่างกายมนุษย์
โอ
โดยที่คุณไม่เข้าใจเรื่องร่างกาย
้ โห
อันนี้คือข้อที่ก่อให้เกิดความเสียหาย ก่อให้เกิดการบาดเจ็บ ก่อให้เกิดการ stuck ในการฝึกซ้อม ก่อให้เกิดการไม่พัฒนา เป็นไปเกือบทั้งหมดนะครับ
เราใช้เรารู้วิธีใช้
เรารู้วิธีใช้แต่ไม่รู้ที่มาของวิธี
แต่ เราก็ไม่รู้ว่าเรารู้สึกยังไงกับมันด้วย
และไอ้วิธีนั้นน่ะไอ้วิธีนั้นน่ะมันส่งผลกระทบอะไรภายในร่างกายของมนุษย์ เราเรียกมันจริงๆเราเรียกมันว่า training method วิธีการฝึกทางการกีฬา
อืม
sport training method ซึ่งมีเยอะมาก
ไอ้คำนั้นน่ะ แปลว่าสำคัญมากคำที่ว่าฟังเสียงร่างกายอะ
โอ้ สำหรับผมสำคัญที่สุดเลยครับ โปรแกรมที่ถ้าพี่หนุ่มทำงานกับผมนะผมจ่ายโปรแกรมให้พี่หนุ่มไปเนี่ยแล้วพี่หนุ่มเชื่อโปรแกรมผมทั้งหมดเนี่ยโดยไม่ฟังเสียงร่างกายตัวเองไม่ใช่เรื่องดีนะครับเพราะฉะนั้นผมทำงานกับพวกพี่ๆนักวิ่งเนี่ยเขาจะ report ผมทุกวัน
อ๋อ
แล้วถ้าวันนี้เป็นอย่างนี้ผมบอกพรุ่งนี้พี่เบาโปรแกรมวันนี้เป็นอย่างนี้ maintain โปรแกรมไว้
อาจารย์ครับไอ้นาฬิกาที่เราใช้กันมันจะมีแบบว่าให้รายงานว่ามันจะมี feeling
ใช่ใช่
อันนั้นคือเราควรจะ
จริงๆมันเชื่อเรื่องดีนะครับ
ให้ความสำคัญกับมันถูกไหม
ใช่ครับควรจะ
ว่าเราต้องระบุว่าอ๋อเราวันนี้ feeling เราโอเค feel good excellent อะไรเงี้ย
ใช่ครับแต่ เราเชื่อทั้งหมด 100% ไม่ได้ เพราะว่าในขณะที่เราซ้อมเนี่ยในช่วงที่เรา ต้องการ adaptation เราก็ต้องโหลดร่างกายนาฬิกาก็จะบอกว่าเราล้าล้าและก็ล้า
โอเค
แล้วถ้าพี่เชื่อมันหมดพอพี่มันบอกพี่ล้าพี่ก็พักบอกพี่ล้าพี่ก็พัก
อ่า
มันก็ไม่ได้โหลด adaptation ที่เกินกว่าระดับนี้ก็จะไม่เกิดก็ขึ้นอยู่ทีนี้ก็ต้องมาดูความเหมาะสมว่ามันเหมาะสมอยู่ในระดับไหน
อาจารย์ครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรโหลดเพิ่มหรือโอเคเรา adaptation ของร่างกายมันโอเคละหรือใส่เขาคือความหนักเบาหรือการลดลงของระดับความเข้มข้นน่ะ
เพราะฉะนั้นคือเหตุผลว่าเวลาเราซ้อมเนี่ยเราควรจะ
มันจะดูยังไงฮะ
test VCR ทุก4 week ไงครับ
อ๋อโอเคเข้าใจละ
แล้วเรา test strength ไหมล่ะ เรา test speed ไหมล่ะเรา test flexibility ไหมล่ะเรา
อ่า
test mobility ข้อไหมล่ะ มันไม่ได้แค่ระบบหายใจไหลเวียนอย่างเดียวจะวิ่งให้ดีอ่ะ มันมีทุกระบบนะครับระบบกล้ามเนื้อเป็นไง
อืม
เราก็ต้องเช็คนะฮะ mobility ข้อเป็นไงวิ่งแล้วข้อติดไปหมดเลย เห็นไหม
adaptation ของการฝึก ดูวัดผลจาก VCR และ
ของการฝึกระบบแอโรบิก
Aerobic
test ได้จากค่า VCR ซึ่งง่ายสุด
โอเคเข้าใจ
แล้วก็ในตัวของนาฬิกาเองมันก็จะบอกค่า VO2 max ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่มันไม่เคยบอกค่า VCR ได้
อืม
เพราะมันเจาะแลคติกพี่ไม่ได้
อืม
อีกหน่อยอาจจะจับจากเหงื่อก็ได้
อาจจะแบบตึกตึกเลย
เสร็จแล้ว มันวัดจาก heart rate เป็นส่วนใหญ่
<laughs> อ่าอ่า
ตัวนาฬิกาเนี่ยคำนวณ load ต่างๆเนี่ยจาก heart rate เป็นส่วนใหญ่ เสร็จแล้วสมัยก่อนคุณเฉลิมวงศ์ที่มาขอให้ผมทำYouTube
ฮะ
คุณเฉลิมวงศ์ก็เอาวิธีพวกนี้ไปซ้อม แล้วก็ซ้อมตามแบบที่ผมบอก
อ่า
นาฬิกาบอกว่าคุณเฉลิมวงศ์VO2 max น้อยลง
เพราะว่าซ้อม base เป็นหลัก
ซ้อม base เป็นหลัก แต่คุณเฉลิมวงศ์ PB
อืมโอเคเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าเรากำลังทำอะไรกับร่างกายเราเนาะ
ใช่ไง
อืม
เทคโนโลยีก็สำคัญ แต่เราต้องใช้เทคโนโลยี ด้วยสติปัญญา ไม่ใช่เชื่อเทคโนโลยีทุกเรื่อง
เพราะถ้าจะอยากได้ VO2 max ก็ไป ลงคอร์ดแป๊บเดียวมันก็ขึ้นละ
ก็ขึ้นดิเพราะมันไปดู
แต่ว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรกับ
heart rate zone แล้วคำนวณเป็น VO2 max
มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับมาราธอนที่
ใช่ใช่
ซะทีเดียว
ใช่ใช่
โอเคแปลว่า เราก็ต้องฟังร่างกายแล้วก็
ต้อง เรื่องที่หนึ่งเลยครับ เรื่องที่หนึ่งเลยนะครับ
ฮะ
เวลาที่ผมจะทำงานกับใคร หรือแม้กระทั่งโค้ชคนไหนก็ตาม เรื่องที่เราควรคำนึงถึงมากที่สุดคือ ความปลอดภัยในชีวิตของนักวิ่ง
อืม
เป็นเรื่องที่หนึ่ง
เรื่องแรก
ไม่ใช่ความสำเร็จในการวิ่ง
อ่า
คุณอาจจะเก่งในสนาม แต่คุณสูญเสียอวัยวะ ร่างกายทำงานผิดปกติ ไม่คุ้มไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้ม
เพราะนั้นข้อที่หนึ่งเวลาที่เราจะทำงานเรื่อง coaching safety ครับ
safety
safety แล้วค่อยว่าเรื่องอื่น
โอเค
ถ้าจะทำงานร่วมกัน พี่ไปวัด EKG มาก่อน อย่างน้อยก็ save ไป 90%
ซึ่งเป็นคำแนะนำเบื้องต้นที่ทุกคนควรทำเนาะ
ผมพูดทุกครั้ง
อืม
วัดซะก่อน
เพราะเกิดไป test จะเป็นอะไรมาก็ไม่โอ้โห PCR test
แล้ วไป test VCR อยู่ๆไป test VCR
เออ
โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองมี
แฝงอยู่เนาะ
โร คหัวใจโรคหลอดเลือดแฝงอยู่อันตรายจะตาย
มันจะเสียใจกันเนาะก็
เพราะฉะนั้นเรื่องวิ่งไม่ใช่อยู่ๆมีเงินก็ไปซื้อรองเท้ามาวิ่ง
อืม
มีเงินต้องไปให้หมอตรวจให้ดีก่อน แล้วจึงเริ่มซื้อรองเท้าวิ่ง
อ่าใช่ ก่อนไปซื้อรองเท้านะครับทุกคนไปจ่ายตังค์ให้หมอ
test อย่างน้อยก็
test
EKG Electrocardiogram
โอเค
การวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงรองเท้าดีเลยผมขอ <laughs> พูดถึงรองเท้านิดนึงคือผมไปได้ไปที่
ครับ
Adidas แล้วก็ไปเจอ Adidas ที่เยอรมันนะแล้วก็ไปเจอไฮเล่
ไฮเล่ใช้รองเท้า Adidas
ใช่ไปดูคู่นั้น
แล้วก็ใช้สปอนเซอร์ Adidas ชั่วชีวิต
ฮะ ผมฟังเขาก็บอกว่าเนี่ย ถ้าปัจจุบันเนี้ยเขาเกิดมาในยุคปัจจุบันนะแล้วมีรองเท้าดีๆแบบเนี้ย
ครับ ครับ
เขาทำลายกำแพงซับสองแล้วอาจารย์ว่า
เป็นไปได้
เป็นไปได้ไหมฮะ
เป็นไปได้ครับเพราะรองเท้าช่วยถึง 2-3% ของเวลาที่วิ่ง
2-3% ก็เยอะแล้วเนาะ
ก็เยอะเลยแล้วก็จะวิ่งต่ำกว่า2ไหมล่ะ เขาวิ่ง 2:03
เพราะว่าเขา ใช่ แปลว่ารองเท้าก็มีผลแม้จะน้อยขอให้ซ้อม
มีผลเยอะมากปัจจุบันมีผลจนกระทั่งสหพันธ์มีการกำหนด รูปแบบของรองเท้าที่ใช้แข่ง
อืม
คุณใช้รองเท้าผิดประเภทแข่งไม่ได้ครับ
ครับ
ครับ
พูดถึงรองเท้านิดนึงครับแต่ว่าไม่ได้เป็นการป้ายยานะทุกคน
ได้ ครับ
<laughs> เพจผมชอบแบบป้ายยารองเท้า อ่ะขอคำแนะนำว่าเราควรซ้อมรองเท้าเราควรใช้รองเท้าซ้อมแบบไหนแบบ Daily Trainer ปัจจุบันเรา
ครับ
ควรใช้คาร์บอนช่วงไหนหรืออะไรยังไงฮะ
ถ้าเราใช้รองเท้าซ้อมนะครับ ผมแนะนำว่า <coughs> นักวิ่งทุกคนถ้าจะวิ่งจริงจังควรมีรองเท้าหลายคู่
นั่น เห็นไหมฮะ
ไม่ใช่คู่เดียวฮะ
แม่บ้านฟังไว้นะฮะแม่บ้าน
ควรจะมีรองเท้าหลายคู่เพราะว่าถ้าเราใช้คาร์บอนคู่เดียวเนี่ยรองเท้าคาร์บอนเนี่ยเสื่อมง่าย
ครับ
ถ้าเราใช้รองเท้าคาร์บอนตลอดเวลาในการซ้อมเปลืองตังค์
เปลืองตังค์
สองเปลืองร่างกาย
เปลืองร่างกาย
เพราะแรงสะท้อนกลับของรองเท้าเยอะมากกว่าปกติ
อ๋อ
ถ้าคุณจะสร้างแรงสะท้อนของพื้น นั่นแสดงว่าคุณต้องมีแรงกระแทก
ครับ
คาร์บอนจึงจะทำงาน
อ่า
เดินเฉยๆมันทำงานที่ไหน
ไม่ทำ
มันต้องมีแรงกระแทกมันจึงจะทำงาน นะครับเพราะฉะนั้น แรงกระแทกสะท้อนกลับต่อระบบโครงร่างก็มากกว่ารองเท้าปกติ
อืม
เพราะฉะนั้นรองเท้าคาร์บอนเนี่ยเราควรจะมาใช้วันที่เราทำ fast continuous run
อ๋อและ
tempo
อ่า
interval หรือเป็นวันที่เราทำ race pace
ก็ speed work ใช้คาร์บอนได้ใช่ไหมอาจารย์
เนี่ย ใช้คาร์บอน นะเสร็จแล้วถ้าเราทำ long run medium continuous run slow continuous run regeneration ก็ ใช้รองเท้าที่ค่อนข้างนุ่ม
ค่อนข้างนุ่ม
ใช่ครับ save ระบบโครงร่างเราครับ มันทำมาทำไมรองเท้าให้นุ่มอ่ะ
อืม อืม
เพื่อให้เราวิ่งแล้วมีอันตรายต่อการแรงกระแทกน้อยลง แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะทำ aerobic regeneration หลังจากซ้อม interval สัก 15 นาที แล้วถ้ามีสนามแบบนี้ครับ ที่มีสนามฟุตบอลแล้วหญ้าดี มีความปลอดภัยไม่มีหลุมขรุขระ ผมแนะนำให้ถอดรองเท้า
อ๋อถอดรองเท้าวิ่งจ็อกหญ้าอย่างเงี้ยฮะ
อ้าว เราใส่รองเท้าตลอดเวลาไอ้กล้ามเนื้อเล็ก ๆ ที่อยู่ในเท้าเราเนี่ย กล้ามเนื้อเล็ก ๆ ที่อยู่ในเท้าเราเนี่ย มันไม่แข็งแรงเพราะรองเท้า support มันอยู่ตลอด
ครับ
เราก็เอามันมารับแรงกระแทกบ้าง กระดูกเอ็นที่อยู่ในบริเวณเท้าเราเนี่ยมีเป็นส่วนที่มีกระดูกเยอะมากและมีรอยต่อเยอะมาก มันจะได้แข็งแรงไงครับ
ครับ
ครับ ก็ถอดรองเท้าเยอะบ้าง แล้วบางครั้ง ก็ลองถอดรองเท้า drill ดูบ้าง
อ๋อ
แล้วถ้าคุณจะ drill คุณจะ drill จริงจังเลยนะครับ ควรจะเป็นรองเท้าพื้นบาง
โอเค
ไม่ใช่รองเท้าพื้นหนา เพราะมันทำให้ตำแหน่งที่ลงเท้าเนี่ย มันไม่สามารถกำหนดตำแหน่งที่ร่างกายคำนวณได้ เพราะรองเท้ามันถูกพื้นซะก่อน ร่างกายมันไม่คุมรองเท้า ร่างกายมันคุมเท้า
เอาพวก Racing Flat ธรรมดาบางๆที่ทำให้เราจับ feeling ของเท้ากับพื้นได้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง เป็นรองเท้ามาราธอนสมัยไฮเล่
อ่า
พื้นบางแค่นี้เอง
พวก Tartar Japan
ใช่พื้นบางแค่นี้เองครับบางแล้วเบามาก ครับสมัยไฮเล่
อืม เอาอันนั้นมาใช้
ผมเคยเจอไฮเล่ ที่สองครั้งนะที่เจอกันหลักๆเลย ที่ชิงแชมป์โลกที่เซวินยา
เซบียา
ปี 1999
สเปนนะ
สเปน แล้วก็มาเจออีกครั้งที่โอลิมปิกซิดนีย์
โอ้
ครับเจอ ผมยังมีเข็ม โอลิมปิก ที่รับมาจากมือไฮเล่เลย
ไฮเล่นี่รุ่นเดียวกับอาจารย์นะหรือว่ารุ่นน้อง
น่าจะรุ่นไม่ต่างกันนะไฮเล่น่าจะน้องกว่าฮะไฮเล่น่าจะน้องกว่า
อ่า เขาดูยิ้มแย้มมากเลย
เพราะว่าผมเป็นโค้ช เป็นยิ้มแย้มเป็นกันเองแล้วเป็นมนุษย์ที่ดีมาก
น่ารักมากค่ะ
ใช่ครับเป็นมนุษย์ที่ดีมาก
อ่า
ปัจจุบันรวยนะครับ
อ่า
ไฮเล่มี โรงแรมเป็นของตัวเองในเอธิโอเปีย8แห่ง
โอ้โห โคตรรวย
จากการวิ่ง เพราะผมรู้จักเอเจนซี่ของไฮเล่เอเจนซี่ของไฮเล่
อ่า อ่า
บริษัท Global Sport Communication
อ่า
เขาเป็นเอเจนซี่ส่วนตัวของไฮเล่แล้วก็ดูแลไฮเล่เกือบ30 ปี บริษัทเนี้ยครับ
อืม เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาที่รองเท้านะครับไฮเล่บอกว่าเขาทำลายกำแพง2 ชั่วโมงได้แน่นอนถ้าเกิดในยุคนี้แปลว่ารองเท้ามีผล
มีผลแน่เลยมีผล 100% ครับ
ซึ่งในการซ้อมของเราก็เลือกรองเท้าให้ถูกนะฮะ
ใช่
แปลว่าอาจารย์ก็แนะนำ3-4 คู่
สามคู่ก็พอไม่งั้นเสียเปลืองตังค์นะเดี๋ยวเมียด่าครับ
<laughs> ผมอุตส่าห์เติมให้หนึ่งคู่แล้วนะสามคู่เหรอสี่คู่ได้ไหมอาจารย์
ว่าสองคู่ก็พอ
สามคู่เนาะ
จริงๆสองคู่ก็พอครับ
สองคู่ก็พอโอเค ตอนนี้จะไม่ตัดออกเดี๋ยว <laughs> ทุกคนเดือดร้อน
<laughs>
<laughs> โอเคมีอะไรจะเพิ่มเติมสำหรับความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการวิ่งบนถนนของคนไทยที่วิ่งตอนนี้ฝากทิ้งท้ายฮะ
ถ้าเป็นไปได้เรื่องแรกที่ผมอยากทำเลยก็คือเรื่องที่ว่าก่อนที่จะวิ่ง ตรวจ EKG ก่อน
อ่า
นั่นเป็นเรื่องที่หนึ่งเลยครับฝากครับ
ครับ ครับ
เรื่องที่สองการบาดเจ็บเกิดขึ้นเยอะมากจาก ท่าทางการวิ่งที่ไม่ถูกต้อง ควรจะเรียนรู้เรื่องท่าทางการวิ่ง
ครับ
นะครับใน YouTube มีเยอะมีกูรูที่สอนเรื่องนี้เยอะมากนะครับ
ครับ
เรื่องที่3ก็คือเรื่องว่าถ้าเราจะวิ่งจริงจัง ต้องพัฒนาความเร็วด้วยโดยการทำ mechanic ให้ถูกต้องแล้วก็ต้องมีเรื่อง
อืม
sprint training ด้วย
อืม
เรื่องที่3ท่าทางการวิ่งที่ไม่ถูกต้องหลายอย่างไม่สามารถแก้ได้ด้วยการฝึกทางเทคนิค หรือไม่สามารถแก้ได้ด้วย
อืม
drills แต่คุณต้องทำความแข็งแรงเสริมในกล้ามเนื้อมัดที่เกี่ยวข้อง
อ่า
เห็นไหมฮะมีอีกเยอะเลยครับ เรื่องที่4เวลาที่เราวิ่งเนี่ยเราคิดว่าเราจะวิ่ง ให้เร็ว ขึ้นกว่าเดิมแต่เราดันไปวิ่งไกลขึ้นกว่าเดิม การวิ่งไกลขึ้นกว่าเดิมไม่ได้ทำให้เร็วขึ้นมันทำให้ทนขึ้น
อ๋อ
ถ้าเราต้องการความเร็วเพิ่มขึ้นก็ต้องมายกระดับความเร็วในการวิ่งให้เพิ่มขึ้น
อืม
มาทำความเร็วมาทำท่าทางการวิ่งให้ถูกต้องมาเติมกำลังของกล้ามเนื้อให้มันหดตัวแรงขึ้นเราจะเร็วขึ้นแล้วเอาความเร็วใหม่ที่เกิดขึ้นไปทำให้ทน
อื
ทีนี้เราเร็วจริง
มโอเค
ครับ
นั่นก็คือครอบคลุมนะฮะเดี๋ยววันหลังผมจะขอมาหาอาจารย์อีกได้ไหมฮะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
โอเคเดี๋ยวมา
ถ้าจะมาพูดเรื่องโปรแกรมต้องไปที่ทำงานผมฮะ
ได้ได้ได้
เพราะผมจะได้มองภาพของโปรแกรมทั้งหมด
งั้นเดี๋ยวทำนัดครั้งต่อไป
ได้ครับ
รวมถึงไปเรียนกับอาจารย์ในคอร์สปลายปีด้วยเดี๋ยวจะเปิดเดี๋ยวจะแจ้งเดี๋ยวผมจะฝากแจ้ง
ครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
อาจารย์เอกวิทย์แสวงผล
<laughs>